ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ก็จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ
เมื่อมันไร้ค่า ก็เลยไม่สำคัญ ปล่อยทิ้งมัน รอวันย่อยสลาย
ก็จำได้ตอนแรกๆทำงานทำงานเป็นพนักงานเซเว่นก่อน
หัวใจ มันไม่ใช่กระดาษ อยากบอกว่า
ได้ข่าวว่าคุณเทวาเนี่ยชอบมาเที่ยวที่สิงคโปร์มาก รบกวนพาพี่ไปเที่ยวหน่อย
ได้เลยครับ
อยากจะฉีกจะโยนทิ้ง ติดตามที่ใจเธอต้องการอยากจะเตือนเอาไว้ว่าอย่าทำอย่างนั้น
เจอเจอเธอที่ไรโรคหัวใจง่ายกำเริบทุกทีอะมันระริกระรีกระเด้งกระดึงกระดีกระดาไหลไปไวกว่าแสง รีบวิ่งแซงวิ่งแจนไปเสนอหน้า เหมือนโดนคุณไซเหมือนโดนคุณไซเหมือนใครผลักไซไม่รู้สิ ก็เธอมันใช่ก็เธอมันใช่ดีอยู่ใกล้ๆคงจะดี อยากเป็นลมพับอยากเป็นลมพับแกล้งทำเป็นฟุบสักสองนาที